รถเก๋งขวัญใจค้นหาเช้ากินค่ำค่างวดถูกๆ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เสี่ยยะจัดให้อีกแล้วจ้า สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่า รูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊ส จัดนี่เลยนิสสันอเมร่าปี สองพันสิบเก้า ขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แม็กยางยังใหม่ๆอยู่เลยครับผม โอ้โห ภายในสวยกริบรถไม่มีริ้ว ไม่มีรอยไม่เฉี่ยวไม่ชน ไม่ติดกงติดแก๊ส การันตีรถสวยรถเดิม กับค่างวด หนึ่งพันแปดร้อย บาท สามารถซื้อได้ทุกชีพ ดีกว่าไปยืมรถเขาพี่น้อง ดีกว่าไปเช่ารถเขา เวลาเขาเดินทางไกลครับ ไปมั่วแต่ยืมเขามันก็อยากอายเนาะผู้ใดก็อยากมีรถเป็นของเจ้าของถูกปะล่ะ
อืม
ไปยืมพ่อยืมแม่ ยืมพี่น้องกันนี่แหละบัดตอนยืมก็ให้ยืมอยู่หรอกนะ บัดพ่อรับหลังมาปุ๊บบอกบ่มีปัญญาเว้ย
<chuckles> ว่าเหรอ
ด่าเหลียวด่าเฮา
<laughs>
เลขไม่เก้าหมื่นโลเลยครับ
คือเว้าเจ็บใจคักแท้
เจ็บครับ เจ็บคักแน่แหละคำว่าพี่น้องนี่แหละมันมันเชื่อใจกันมาได้ทั้งนั้นล่ะพี่น้องนี่ล่ะโตดีเลย
<laughs> พี่น้องอีกแล้ว <laughs> บ่ต้องคนอื่นคนไกล
เชื่อใจ บ่ต้องคนอื่นก็ไงพี่น้องเจ้าของนี่แหละครับ
<chuckles>
นะฮะบอกดูถูกกันบอกดูแค่กันฮักกันก็ฮักต่อหน้าล่ะลับหลังก็เว้าพื้นนะสำคัญเขาก็มีครอบครัวเนาะเขาต้อยเขาฮักเฮาแต่เมียเขาก็บ่ได้ฮักเฮาถูกปะล่ะ
แม่นนะครับ
เออมันก็สิเว้าพื้นกันเครื่องเดิมๆครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะออกรถศูนย์บาทใช่บัตรประชาชนใบเดียวแล้วปีนี้พี่น้องบ่ต้องผ่อนเด้อเสี่ยยะอยากให้พี่น้องออกไปเมื่อบ้านปีใหม่กลับมาทำงานหาเงินหาทองกันครับจังเริ่มผ่อนสัญญาตอนกุมภาหรือมีนาคมครับผมออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวกับค่างวด หนึ่งพันแปดร้อย บาทหกเดือนแรกหลังจากนั้นค่างวด ห้าพัน ตลอดสัญญาบัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้จ้ามักโปรโมชั่นนี้ชอบโปรโมชั่นนี้เพียงพิมพ์คำว่าแก๋วแก๋วแก๋วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเสี่ยยะจัดให้ครับแก๋ว